สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Captain Naphat ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาปั่นจักรยานกันที่สกายเลนครับ
ฮะ
มันบอกแรงสัตว์บอก
โอ้แรงสัตว์
40จากเลขเก็บ20 25เราปั่นกันชิวๆแม่งเด้งไป40ห่างหายไปนานสำหรับคลิปปั่นจักรยานเพราะว่าช่วงนี้เราติดเล่นเบเบดไงเรามันบ้าเล่นเบเบดหน่อยนะครับแล้ววันนี้เราจะกลับมาทำ
อืม
activity ที่เราลงทุนกับมันไปเยอะมากนะครับ ปั่นจักรยานนะฮะแต่ว่าวันนี้มีตัวช่วยอย่างหนึ่งเป็นไอเทมเด็ดจะมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนครับโดยเฉพาะหนุ่มๆคนไหนที่เป็นสายกิจกรรมสาย activity นะฮะชอบไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานวิ่งปีนผานะตีแบดนะครับทำกิจกรรม activity ต่างๆนะฮะมีหนึ่งไอเทมที่ผมบอกเลยว่าขาดไม่ได้แล้วก็ดีมากๆนะฮะถ้าลองใช้แล้วจะติดใจนี่เลยครับนี่คือ Dailique ครับครีมดูแลไข่ของเรานั่นเองครับอันนี้พูดจริงไม่ได้ล้อเล่นอันนี้ไม่ได้โม้อันนี้คือครีมดูแลไข่ Dailique Sensitive Cream for Men ลองใช้ไปละชอบ <laughs> นี่กดออกมาให้ดูก่อนให้ดูเนื้อครีมเขาจะเป็นประมาณนี้ นะครับก็ feel เหมือนครีมทั่วไปนะครับเนี่ยเทออกมาประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทาข้อพับอะไรพวกเนี้ยได้นะทาจุดที่แบบว่ามันต้องแบบเสียดสีตลอดอะไรเงี้ยนะครับเวลาคนไปเล่นอะไรเงี้ยนะฮะกลิ่นหอมวิธีใช้นะครับก็คืออาบน้ำอาบท่าให้สะอาดก่อนนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเช็ดให้แห้งแล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้ทาดูแลไข่ของเรานะครับอันนี้คือวิธีใช้ที่ดีนะฮะไข่ของคุณก็จะหอมนะครับนี่ดูแลไข่สุขภาพไข่ของเราจะดีนะครับขาหนีบขาเหนิบทาได้หมดนะฮะตัวนี้ถ้าใครเป็นสายปั่นจักรยานจะเข้าใจว่าอย่างผมเคยถ่ายคลิปทำคลิปไปแล้วนะคนปั่นจักรยานอ่ะเห็นเราใส่ชุดเงี้ย เขาไม่ใส่กางเกงในปั่นจักรยานกันนะปกตินักปั่นหรือว่าเวลาเขาปั่นกันอ่ะเขาจะไม่ใส่กางเกงในเขาจะใส่แต่แบบกางเกงปั่นเลยผมก็เอ้าจริงเหรอพี่มันจะไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรเสียดสีหรอมันแบบว่ามันจะไม่เจ็บหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะใส่กางเกงในอ่ะเจ็บกว่าไม่ใส่เพราะว่าการใส่กางเกงในอ่ะมันจะทำให้เหมือนกางเกงในกับวางขามันจะแบบเสียดสีกันเพราะงั้นเนี่ยไม่ใส่ดีที่สุดคือใส่กางเกงจักรยานหลังจากนั้นผมก็เลยลองมันจริงแล้วแบบหลายๆครั้งอ่ะคือเวลาปั่นจักรยานมันต้องแบบท่าเดิมตลอดอย่างเงี้ยคือบางทีมันมีการเสียดสีมันมีความแบบเหนอะหนะไม่สบายตัวไอครีมตัวนี้ช่วยได้คือทาไปเนี่ย feel สัมผัสเขาจะ feel แบบเย็นๆสักพักนึงอ่ะเขาจะเปลี่ยนจากเนื้อครีมที่เป็นอย่างเงี้ยมันจะแห้งแล้วก็จะกลายไปเป็นแป้งนะครับเรียบเนียนไปละแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะมากทุกคนเนี่ยแล้วมันจะมีความเย็นๆผมชอบดีนะครับ Dailique นะฮะตัวนี้ถ้าใครสนใจลองไปตามกันดูได้ลองไปใช้ดูแล้วคุณจะติดใจนะครับ ครีมดูแลจุดซ่อนเร้นอ่ะไปเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันดีกว่าแต่ดูทรงวันนี้ศึกหนักอยู่นะดูฟ้าฝน โอ้โห อยู่มาตั้งนานฝนไม่เคยจะตกพอบอกว่าอยากปั่นจักรยานเท่านั้นแหละมาละเมฆปลอมตัวเลยเหมือนแบบ
50%
เทวดาแบบดักฟังอยู่อะแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาปั่นจักรยานแล้วเว้ยไอ้เมฆฝนเมฆฝนรวมตัวเฮ้ยมาเต็มฟ้าเลยโอเคครับก็นี่นะครับ Dailique นะครับฝากไปด้วยเดี๋ยวลองไปใช้แล้วเดี๋ยวไปปั่นให้เพื่อนๆดูว่าเป็นไงไปดูในสนาม
ฮะ
มันบอกแรงสัตว์บอก
โอ้แรงสัตว์
40
วันนี้ขาหลุดแน่วันนี้ เราออกไปก่อนดีกว่าไหม เพราะว่าเราก็ยืดไปถึงนั่นน่ะ
ไปดิไปเราค่อยๆช้าๆไป
ไป ช้าๆใช่กลุ่มข้างหลังไหมตันกลุ่มหลัง ฮะ
เยอะแรงกว่านี้แรง
เอาแรงกว่านี้เหรอ
โทรมา
แต่วันนี้ปั่นสบายเลยเนาะ มันลมมันดันด้วยอ่ะ
มันไม่มีลมเลย
เออไม่มีลมหรือว่าลมมันดันเออลมไม่ต้านเลยวันนี้
ไม่ลมมันไม่ ต้องรอขากลับผมว่าน่าจะหนัก
เออขาสวนไปเนี่ย หน้าเต็มอ่ะ เฮ้ยใช่ไหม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 กลุ่มหลังกลุ่มหลัง
ฮะ ใช่ปะวะ ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
แรงมาก
โอ้แรงขนาดนี้แม่งดีแล้วไม่ใช่ถ้าใช่นี่
เหนื่อยเลย
ยังคิดอยู่นะเมื่อกี้ขับผ่านไปว่าไม่ใช่หรอวะถ้าใช่นี่ไม่เอานะ
ฮะมึงโล7แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ
ได้
เราอ๋อกู 7.25 เพลงให้กู
Waking up with you on my mind.
แก กูเห็นแล้วไอ้แกงนี้ใช่ไหมที่มีไฟเนี่ย โอเค
Everything feels like it's been designed.
ได้ไปก่อนเลย แกงนี้แหละ
มา
Sun shining just for us. In every moment, love is enough. Hand in hand, we're walking free. No place I'd rather be than here with you and me. The world can spin, the world can change, but with you I'll always feel the same. I'll always be your light when you can't see. Through every storm, you'll find me behind me. With you I'll be strong. We'll make it right. I'll always be your light.
Shining bright, laughing with you, feeling so alive. With every touch, we're bound to thrive. The world's in color when you're near. No more doubts, just crystal clear. When the days are dark and cold, I'll be the warmth that you can hold. Through every high, through every low, I'll be your light. Don't you know? I'll be your light. Don't you know? I'll always be your light when you can't see. Through every storm, you'll find me here. With you, I'll be strong. We'll make it right. I'll always be your light, shining bright. I'll always be your light when you can't see. Through every storm, you'll find me hiding. With you, I'll be strong. We'll make it right. I'll always be your light, shining bright. Morning light through my window pane, fresh air whispers calling my name. Got no plans, just take it slow. Let the rhythm of life just flow. No need to chase the ticking time. Let's just dance under the blue sky.
โอ้ยลองเลยสบาย
A melody singing out so wild and free. I feel alive, feel the glow, like sunshine melting all the
ตอนนี้เราปั่นกันจบแล้วนะครับ แต่เขาไม่จบนะ เราจบ เจอกลุ่มปุ๊บโหนัดกันดิบดี ตามไปได้5 โลนั่นแหละ หลุด <laughs> 5 โลนี่ฉีกเลยนะ ฉีกเลย แล้วหลังจากนั้นนี่นรกมาก คือขามันไม่มีแรงอ่ะ
ขามันหมดแรง
เจอกี่กลุ่มผ่านไปอู้อยากตามอยากตามตามไม่ไหวเลย <laughs> ขาไม่สู้
เฮ้ยแปลว่าเราเอ้ยเราเหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน <laughs> แม่งกี่คนขับผ่านผมเห็นละไอ้กูจะตามจะตามไปผมไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยคิ
เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่คือเราไม่ได้มาปั่นนานเกิน
อุ้ยแล้วแม่งรับน้องแรง
แดกเข้าปุ๊บปุ๊บแบบจากเลขเก็บ20 25เราปั่นกันชิวๆแม่งเด้งไป40ไม่มีนะ30ไม่มี40แล้วมันก็ยืนอย่างนั้นไป5
เออ
โล พอกัน
พอกันจบกันเลย
เละแต่ที่แน่ๆนะครับไอเทมลับของเรา Dailique ครับ ตัวนี้ช่วยจิกมันทำให้น้องไข่ของเราเนี่ยไม่เกิดความเหนอะหนะและเสียดสี ซึ่งไอเทมนี้เด็ดมากนะครับ ก็ถ้าใครสาย activity ออกกำลังกายนะครับ สายสปอร์ต แนะนำให้ลองไปซื้อมาใช้ดูนะครับ ดีมากจริง เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย